ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ซิดขอย้ำเลยนะว่าเรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคุณตุลเป็นอย่างไรบ้างนะ 8 ดาบค่ะ Temperance Magician นะคะ Fool 4 ไม้เท้า 5 เหรียญ Death 8 เหรียญค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าพวกคุณทั้งคู่ได้เข้ามาเจอกันในช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างเหงา ความเหงาทำให้พวกคุณทั้งคู่จูนกันได้เร็วได้ อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ มันเหมือนคนเหงามาเจอกัน มันก็เลยทำให้แรกๆอะไรๆก็ดูเหมือนจะใช่จะดีไปหมดนะ ทีนี้ มันพอมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะคนหนึ่งคนในที่นี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อะ ไม่ใช่ ไม่โอเค ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ แล้วไม่ได้อยากที่จะจริงจังด้วยขนาดนั้น แต่ก็ยังไม่อยากที่จะสลัดคนคนนี้ออกไป ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ายังไม่ใช่ก็ตาม ยังอยากที่จะรอดูอยู่ คือเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีหรอก ก็ยังอยากที่จะรอดูต่อไปนะ ศึกษากันต่อไปว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ในตอนนี้แล้วในอนาคตยังจะปรับอะไรกันได้ไหมนะ ไพ่เพิ่มเติมคือไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ The World 3 เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Devil เอาจริงๆในอดีตที่ผ่านมามันก็ toxic แหละ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไปแล้ว มันเกินกว่าคนคุยกัน มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น เช่นเซ็กส์ หรือว่าจะเป็นพฤติกรรมอื่นๆนะคะ ความรู้สึกอื่นๆที่มันพิเศษขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ จึงทำให้หนึ่งคนในที่นี้มีความรู้สึกเป็นทุกข์ที่ไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ ส่วนอีกคนนึงอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันต้องการที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ถ้าจะมีแฟนสักคน จะมีคนรักสักคน หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ฉันก็อยากจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับตัวเอง เพราะว่าฉันอยากที่จะพอแล้วไม่อยากที่จะไปเริ่มอะไรใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วใน episode นี้นะคะ ตัวของคุณตุลเองนะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะ เอาละตัวคุณเองนะคะ main energy เป็นไพ่5ดาบ ตามมาด้วย2ไม้เท้าค่ะ 7เหรียญ อัศวินถือเหรียญค่ะ The Star King ถ้วยนะคะ Devil 7เอาขออภัย8เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นไพ่1ไม้เท้า เอาล่ะใน episode นี้ของคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะเริ่มไม่อยู่นิ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายของคุณเองก็ได้นะ ที่ต้องการความชัดเจนจากอีกฝ่าย ดูแล้วใน episode นี้คุณจะพยายามเรียกร้องนะคะ ถามอะไรซ้ำๆว่าเราจะพัฒนาไปไกลกว่านี้ได้ไหม อนาคตเราจะเป็นยังไง เมื่อไหร่จะ commit อะไรเงี้ย blah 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 นะคะ หลายๆอย่างที่คุณต้องการคุณจะพูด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 นะคะ พูดทุกอย่างที่คุณอยากจะพูดออกไป คุณมีความรู้สึกว่ารอนานแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ ในเรื่องของความชัดเจนรอนานแล้ว คุณควรที่จะแบบ หมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งควรที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้ว ในเมื่อความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มาไกลกันเกินกว่าเพื่อน มาไกลกันเกินกว่าคนคุยแล้ว มันน่าจะมีอะไรสักอย่างไหมนะคะ ก็เป็นความคาดหวังลึกๆในใจของคุณที่คุณอยากจะให้มันเป็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่าง คุณรู้สึกถูกชะตากับคนนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดูเป็น gentleman เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักกรุบกริบนะคะ เป็นอะไรที่เข้ามาคุยด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจในการคุย เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่พอเราเข้าไปคุยด้วยแล้วเราเองรู้สึกดี รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้ support ได้นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่สบายใจอะในการที่จะคุยด้วย แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนะชอบมาก ชอบคนคนนี้มากและพยายามหลายๆอย่างเลย เพื่อเขา เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนไปอ่ะในเวลานี้ไม่อยากรอและอยากได้อะไรกลับคืนมานะคะ จะอะไรยังไงก็ให้พูดมาเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ใน episode นี้ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณเองนะคะ จะเป็นยังไงอีก คุณมีความรู้สึกว่า อยากที่จะเอาชนะ ใจคนคนนี้ด้วยอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มาก อะไรหลายๆอย่างที่เขาเคยให้ความหวังคุณ อะไรที่เขาเคยพูดไว้มันทำให้คุณวาดฝันว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากและคุณอยากอยู่ตรงนั้น อือฮึ คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากที่จะรอ ไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบนี้อีกต่อไป คุณอยากมีสิทธิ์ ในการที่จะตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขา คุณรู้สึกว่าคุณกำลัง ได้รับความไม่ยุติธรรมนะคะ กับตัวเอง รู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบนะคะ เสียเปรียบให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องมายื่นคำขาดขอความชัดเจนจากคนคนนี้นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไปเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเองก็จะไม่ค่อยสนใจ เขาดูเรื่อยๆอะกับความสัมพันธ์อะ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะใจร้อน อาจจะอยากมีใครสักคน อาจจะอยากให้เขาตอบตกลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ เรื่องราวหลายๆอย่างมันรุนแรงนะคะ มีการใช้อารมณ์มากขึ้นด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ อะไรที่คุณอยากพูดใน episode นี้คุณจะได้พูดหมดเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Main Energy ของเขานะคะเป็นไพ่4ถ้วยค่ะ ตามมาด้วย2ดาบ Temperance Emperor นะคะ Death Strength 3ไม้เท้าค่ะ World และเป็นไพ่ The Sun เอาล่ะ ใน episode นี้ Main Energy ของเขาคือเขาค่อนข้างเบื่อเรื่องนี้พอสมควร ซิดคิดว่าคุณทั้งคู่น่าจะเคยได้คุยกันแล้วว่ากับความสัมพันธ์นี้กับความสัมพันธ์แบบนี้เราทั้งคู่ควรจะยังไงกันต่อไปนะคะ เราทั้งคู่จะมีแนวทางเป็นแบบไหน โดยตัวเขาเองเขาค่อนข้างที่จะต่อนยอนนะ ไปเรื่อยๆ เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ คือค่อยๆดูไปมากกว่าที่จะตอบตกลงอะไร คือเขารู้ทุกอย่าง รู้นะว่าความสัมพันธ์มันไปถึงไหนแล้ว แต่ ในการที่เขาจะตกลงปรงใจกับใครสักคน เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องคิดให้หนัก คิดให้เยอะ ช่วงนี้เขามีอะไรหลายๆอย่างต้องรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวของเขา เรื่องที่บ้านของเขาที่มันเป็นปัญหาในใจที่เขาเองมีเยอะแยะมากมาย เขาไม่ค่อยพร้อมในการที่จะตกลงปรงใจกับใครจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเขาอยากที่จะ อะไรกับใครเนี่ย ซิคิดว่าเขาน่าจะเลือกคนที่แบบดูไปแล้วดูมีความเป็นไปได้ หมายถึงว่ามีอนาคตร่วมกัน ซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขา อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาอาจจะมีบางจุดอะที่มันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆนะคะ ทีนี้ดูเขาเพิ่มนะคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงอีก เขากำลังโฟกัสกับในเรื่องของที่บ้านเขาอะ แล้วก็เรื่องงานเงินของเขาเกี่ยวกับตัวเองอะเขาโฟกัสกับเรื่องนั้นจริงๆ เขายังคงมีหลายๆอย่างอยู่ในมือแล้วตอนนี้ในช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะ เหนื่อย พอสมควรนะคะ มันก็เลยทำให้ ดูๆไปแล้วเนี่ยเขาโอเคกับสถานะแบบนี้มากกว่า โอเคกับสถานะที่แบบเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมากกว่านะ แล้วยังไงอีกใน episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ จะเป็นยังไงอีก ตัวเขาเองนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเร่งรีบในความสัมพันธ์มาแล้ว อาจจะเคยแบบ ไม่ค่อยดูอะไรแล้วแบบ รีบเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นจนเขามีความรู้สึกว่า เขาได้บทเรียนอะไรบางอย่างมา เขารู้ว่าการที่รีบไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น การดูกันไปน่าจะเป็นอะไรที่ safe ที่สุด เขาอยากที่จะ settle down จริงๆนะ คือเขาอยากที่จะหยุดที่ใครสักคนจริงๆ แต่ว่า ในเรื่องของ ความรู้สึกของคนเรามันไม่เท่ากัน บางครั้งบางทีบางคนอาจจะมองว่า 3 วันคือนานแล้วอะไรเงี้ย แต่บางคนก็มองว่า3 วันนี่ก็ เหมือนประมาณว่ารอไม่ได้อะ มันไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง แต่พยายามจะบอกว่าความรู้สึกของแต่ละคนมันต่างกัน ตัวเราอาจจะมองว่าเราต้องการความชัดเจนจากความสัมพันธ์นี้มาก แต่เขาก็มองว่า ฉันยังไม่พร้อมในการที่จะ settle down กับเธอ แต่ว่าฉันโอเคนะในการที่เราจะ ดูๆกันไปก่อน อะไรกันไปก่อนได้ และตอบไม่ได้ด้วยนะ ว่าในอนาคตจะเลือกเราจริงๆ คนคนนี้ตอบไม่ได้ด้วยนะ ว่าในอนาคตจะเลือกเราจริงๆ เพราะว่ายังหาคำตอบอะไรที่ชัดเจนให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวดูว่าแนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ระหว่างเรานะกับบุคคลคนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง6ดาบ 2เหรียญ Tower ค่ะ Hierophant 5ไม้เท้า The Fool นะคะ 9ดาบ และเป็นไพ่5ดาบ เซนได้ว่าตัวคุณเองหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยคงจะประคับประคองกันไปได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ มันคงจะไม่ได้ชัดเจนอะไรในเร็วๆนี้หรอก ถึงแม้ว่าเราเองจะขอความชัดเจนจากเขาอะนะ เขาอาจจะ พยายามหลีกเลี่ยงในการตอบหรืออย่างแย่ที่สุดก็คืออาจจะตอบเรามาเลยว่าเขาไม่พร้อม ซึ่งนั่นคือชัดเจนแล้วนะ แต่ก็มองว่าแนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์นี้ยังคงประคับประคองกันไปได้อยู่ ในความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ ถ้าเจรจากันดีๆก็มีเกณฑ์ที่ว่ายังจะสามารถคีป กันไปได้ในฐานะของเพื่อนหรือว่าเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่า พิจารณาดูแล้วว่ามันไม่โอเค ไม่อยากที่จะมีเขาในฐานะอื่น กดดันกันไปเรื่อยๆ ทะเลาะกันไปเรื่อยๆ คิดว่าท้ายที่สุดจะมีแต่ความแตกหัก เพราะฉะนั้นใน episode นี้อาจจะเป็นจุดที่ตัวคุณเองอาจจะต้อง ทบทวนในความสัมพันธ์และตัวของคนคนนี้ว่าเขาคนนี้ดีพอในการที่จะอยู่ในชีวิตเราต่อไปหรือไม่ เพราะจริงๆแล้วว่าเขาก็น่าจะชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าเขาว่าไม่พร้อม แต่เราอาจจะต้องการคำยืนยันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนดีกว่าว่าจะเอาคนคนนี้ไว้ตรงไหนในชีวิตแน่ เพราะว่าดูเหมือนว่าเราเนี่ยจัดเขาไว้ใน priority แรกๆเลยของชีวิต แต่ว่าเขาดูจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เราเลยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวดู Angel Answer กันนะคะ ดู Oracle กันบ้างว่ามีอะไรอยากที่จะบอกทุกๆคนนะคะ โอเค บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ใน episode นี้นะคะ เป็นไพ่ Retreat นะคะ แล้วก็เป็น Religious Factor Retreat ในที่นี้หมายความว่าถอยแหละ Religious Factor ก็คือเป็นอะไรที่ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ มันไม่ได้เสมอกัน หรือว่าสิ่งไม่เสมอกันนั่นเอง อาจจะเป็น attitude หรือว่าความพร้อมของพวกคุณที่มันไม่ได้เสมอกัน มุมมองความรักที่ไม่เหมือนกันก็ทำให้เราไปต่อกันไม่ได้ก็ได้นะแต่ว่ามันมีการถอยแหละ มันถอยยิ่งทะเลาะกันมากเท่าไหร่ มันยิ่งน่าเบื่อ และอาจจะยิ่งห่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก save ไว้ อยาก keep คนนี้ไว้ก็ หลีกเลี่ยงการทะเลาะและคุยกันดีๆ น่าจะดีกว่านะ ไปเพิ่มเติมค่ะจาก Angel Answer เขาบอกว่า you're ready แล้วก็ ask for help from others นะคะ You're ready ในที่นี้หมายความว่าจริงๆ แล้วตัวคุณพร้อมแหละในการที่จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นี้ จะอยู่หรือไปตัวคุณเองนั้นพร้อมอยู่แล้ว คุณแค่ต้องการคำยืนยันจากเขาว่าจะยังไงแน่นะคะ ask for help from people from others ในที่นี้คือ ถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวมันฟุ้งซ่านมากๆ ก็ลองคุยกับคนอื่นๆบ้างนะคะว่าอ่ะควรจะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนที่จะต้องตัดสินใจนะ อ่ะ Seventy Doors ออกมา Magician นะคะ 10 ไม้เท้าแล้วเป็นไพ่3ดาบ จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ไม่ได้ทำให้มัน คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่มีใครจะสามารถทำอะไรคุณได้ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ทำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลองมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่คุณเองมีความรู้สึกว่าทำทุกอย่างแล้ว แล้วมันไม่ work จริงๆ ตอนนี้ยังถอยได้อยู่นะ คือคุณสามารถ คือไพ่พยายามจะสื่อว่ากับสถานการณ์แบบเนี้ย คือคุณสามารถจะจัดการยังไงก็ได้ คุณจะอยู่ตรงนี้ต่อไปก็ได้ หรือคุณจะไปก็ได้ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าถ้าอยู่ต่อไปจะเป็นยังไง หรือถ้าไปจะเป็นยังไง ตัวคุณรู้ดี เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับไปสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนโสดกันนะคะว่า episode นี้คนโสดนะจะเป็นยังไงบ้าง Hangman ค่ะ 8 ไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วย 8 ดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้า 3 ถ้วย 5 เหรียญ และเป็นไพ่ The Moon สำหรับคุณคนโสดนั้นใน episode นี้นะคะ มีคนเข้ามาคุยมานู่นมานั่นมานี่แต่คุณกลับมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เข้ามานั้นไม่ได้เติมเต็ม คนที่เข้ามาคุยกับคุณ คุณมองเขาเป็นอะไรที่ เหมือนเป็นผ่านมาและผ่านไป อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองไม่ได้โฟกัสที่เขาเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าใน EP นี้นะ คุณตุลคุณมีปัญหาหลายอย่างมากในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเหนื่อยมากพอแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะรับเรื่องอื่นเข้ามาเพิ่ม อีก อยากที่จะจัดการกับเรื่องราวตรงหน้าให้จบ เรื่องราวที่คุณเจอในเดือนนี้อาจจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเลวร้ายขนาดนั้น มันเป็นในเรื่องของความรู้สึกอะ คุณค่อนข้างดาวพอสมควร เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามาคุณไม่ happy เลยนะคะ ไม่ได้โฟกัสด้วยนะคะ ไพ่เพิ่มเติมคือไพ่4ถ้วยนะคะ Star Tower และเป็นไพ่2ถ้วย จริงๆ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในตอนนี้คุณไม่โอเคเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่คลิกจริงๆ คุณไม่คุยด้วยจริงๆด้วย อะไรแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างเป็นตัวเองมากพอสมควรค่ะ เบื่อๆเซ็งๆนะคะ ออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรกับเพื่อน แต่ว่า ก็พออยู่คนเดียวทีไรก็ มันก็กลับไปอยู่ในโหมดเดิมอ่ะ คือไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ ทีนี้ ใน episode นี้นะคะ Romance Angel เขาบอกว่า let your friend help you นะคะ มีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยนะคะ อยู่กับเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรไป เพราะว่าดูแล้วการอยู่คนเดียวมันจะทำให้คุณดำดิ่งในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ของคุณมากเกินไป คุณหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าบางครั้งบางทีคุณจินตนาการเรื่องนี้ไปในทางที่มันเป็นด้านลบ หรือว่าเป็นอะไรที่มันเลวร้ายมากเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุยกับเพื่อนเพื่อนอาจจะช่วยดึงสติคุณได้นะคะ Angel Answer นะคะ เขาบอกว่า opportunity สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาเป็นเพียงแค่โอกาสค่ะ ผ่านมาและผ่านไป มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะเลือกรับไว้หรือไม่รับไว้ก็ได้ คนที่เข้ามาในเดือนนี้ก็มีทั้งคนที่ดีนะ คนที่พร้อมในการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ และก็มีทั้งคนที่เล่นๆกับคุณเช่นเดียวกัน คือมันเป็นโอกาสของคุณเลยว่าคุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครไหม หรืออยากที่จะปล่อยพวกเขาไปได้ทั้งนั้นนะคะ Seven Doors นะคะ 1 ถ้วย Devil และเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้า แต่ไพ่ว่าคุณยังไม่ได้มองเรื่องความรักอะไรในเร็วๆนี้หรอก คุณอยากจะจัดการกับปัญหาในชีวิตของตัวเองตอนนี้มากกว่านะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างในใจที่อยากจะจัดการอยากที่จะทำมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ อยากจะพักไปก่อนนะ เอาละสำหรับของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ